คุณชัยทำไมคุณเนี่ยชอบเมาเวลาไปสอนหนังสือแล้วให้ผมสอนแทนคุณเนี่ยทั้งที่เราก็ไปด้วยกัน ตี 3ผมก็กลับบ้านนอนคุณก็กลับบ้านนอน ไม่ฟังไม่ฟัง แล้วพอเนี่ยพ่อก็ต้องมาถาม
เออดูไม้ออกใจเย็นๆฟังเขาก่อนฟังเขาก่อน
เขาฟังเถียงกัน
ทีมเราไม่ได้ให้เขาหยุดนะให้เขาหยุด
ทำไมไม่ชอบเขาเวรเข้าอะไรเลยวะ
อีก2 นาทีนะครับอีก2 นาที
ไม่แน่เนี่ยไม่แน่จริงไม่แน่จริง ไม่แน่จริงอ่ะ
เชิญครับเชิญกลุ่มใหญ่เข้ากลุ่มใหญ่ครับ เชิญครับกลุ่มใหญ่ครับผม เชิญครับ เชิญครับ
ที่จะให้มาฟัดกัน ในช่วงจังหวะเวลานั้นผมคิดว่าไม่เหมาะสม ให้เขายุติสักช่วงหนึ่งทั้งพ่อแม่ทั้งตัวเด็ก สิ่งต่างๆมันจะดีขึ้นตอนนี้เราได้คุยต่อไปปัญหาครู กับผู้ปกครองตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ในรอบ หลายทศวรรษที่ผ่านมา คุณครูที่มีประสบการณ์คงจำได้ ครูกับผู้ปกครองตัวดีเลย ทีนี้ ผู้บริหารเป็นระดับหัวหน้าอะไรเนี่ยจะต้องเป็นตัวกลางที่จะต้อง เบรกให้ได้ มาเจอกันตบถึงขั้นตบมีครับ ที่ผมจะไม่ตบ ประเด็นนี้ ประสบการณ์นี้ผมอยากให้ครูเตือนลองพูด เพราะตัวนี้ตัวสำคัญครับพ่อต้องเบรกผู้ปกครองผู้ปกครองต้องมีการเบรก ถ้าไม่เบรกอะไรมันจะเกิดขึ้น ครับก็อยากจะให้ผู้ที่
อย่างเรื่อง เตือน
คือ ฝ่ายปกครองจะ บทบาทจะเป็นคนกลางซะส่วนใหญ่นะคะกับเด็กกับเด็กหรือ เด็กกับผู้ปกครองก็มี นะคะผู้ปกครองกับครูก็มี คือจะบอกว่าเป็นสูตรสำเร็จไหมเนี่ยตอนนี้ก็มาศึกษาเพิ่มเติมนะคะที่จากการอบรมนี้ด้วย
ครับ
นะคะที่จะเอาไปใช้
ครับ
ก็แล้วแต่ใน สถานการณ์ตอนนั้นนะคะบางครั้งเช่นเราบอกว่า ใจเย็นๆใจเย็นๆเขาย้อนเราพัวเลยค่ะ
อ่า
ว่า ครูไม่มาเป็นผมอะไม่รู้หรอกอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
แฟดใส่เรามาเลยบางทีเราก็ต้องนิ่งก่อนนะ
ครับ
ตอนนี้เขาต้องการนั่นบอก เราต้องหยุดเพื่อจะเอ๊ะสถานการณ์นี้เราจะ
เชิญครับ เชิญครับเดี๋ยวผมขอเข้าห้องน้ำผมปวดขี้มากครับ อ่า เชิญครับเชิญ เชิญครับ เดี๋ยวก่อนครับ ครับ
เนี่ย